อ๋อ นี่ค่ะทุกคน โอ้ แฝดผึ้งแม่มดค่ะ หรือเห็ดผึ้งเลือดค่ะทุกคน ใหญ่มาก สวัสดีโนแมะแซมไซวันนี้ก็เจอกันกับ NattyThiem อีกแล้วค่ะ ดูค่ะ วันนี้พามาหาเห็ดค่ะทุกคน ป่าหลังบ้านค่ะวันนี้ จะเป็นต้นไม้ใหญ่แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่พาไปกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ป่าหลังบ้าน ต้นไม้ก็จะใหญ่แบบนี้นะ เป็นป่าใบไม้ค่ะ นี่ คนนัตตี้จอดจักรยานมามองเห็นเห็ดไกลๆค่ะ นู่นฝั่งนู้นเดี๋ยวพาเห็นแต่หมวกค่ะ ไปดูกันค่ะ นู่นค่ะทุกคน โอ้นั่นดอกใหญ่เมื่อกี้มองไม่เห็นค่ะ นี่อีกสองดอกแต่โดน ทากแทะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กันค่ะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ไม่เหลือค่ะทุกคนดู โดนเจาะ เก็บไว้นี่ค่ะ ไปดูสองดอกนี่ค่ะ โอ้โห ทุกคน อือหือ ดอกนี้จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ให้ทากกินต่อค่ะทุกคน เราเดินไปฝั่งโน้นกันต่อค่ะ ตรงนี้เป็นป่าใบไม้นะคะทุกคน นี่ ทุกคนนู่นค่ะ เห็นไหมคะ ใหญ่มาก โอ้ยอ่ะ โอ้โห เห็ดผึ้งแม่มดค่ะทุกคน หรือเห็ดผึ้งเลือด มาตัดขา นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้ใหญ่มากค่ะ โดนทากเจาะไปนิดนึงแล้วนะคะ แต่ ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ยังค่ะทุกคนก็ยังเหลือไว้ให้เรานะคะ ใช้ได้ค่ะทุกคน นี่ ดอกใหญ่ๆค่ะ วันนี้ ทุกคน นู่นค่ะอีกดอกนึง ไปดูค่ะ โอ้โห ถ้าไม่สังเกตดูนี่คือ เหมือนใบไม้มากเลยค่ะสี นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ยังไม่ฝั่งนี้ ทุกคนนี่อีกค่ะ โอ้โห แต่ว่าอัน ไม่รอดแล้วค่ะ ดูดูดอกนี้กัน จะรอดไหมเนี่ย โอ้ ยังดีอยู่ค่ะ แต่ทุกคน ตอนนี้แล้งมากเลยค่ะ ฝนไม่ตกค่ะทุกคน คือ ฝนน่าจะตกเนาะ เห็ดจะได้ออกเยอะๆ ดูค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะ นี่ ตรงนี้คือป่าหลังบ้านนะคะ ก็ จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ทุกคนนัตตี้เห็นนู่นค่ะ โอ้โห นี่ดูไม่แน่ใจ โอ้โห เสียดายมากค่ะทุกคน มาดูดอกนี้ค่ะ อุ้ย โอ้โห เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน ฝนไม่ตกหลายวันก็นึกว่าจะไม่มีนะคะ แต่ว่า เห็ดผึ้งหวานก็ ยังออกค่ะทุกคนดูอวบๆ นี่ ไปกันต่อเลยค่ะ ทุกคนนัตตี้มองเห็นไกลๆค่ะจอดจักรยานมา โอ้โห อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะทุกคนดูฝ่ามือนัตตี้ เห็ดผึ้งหวานค่ะ นู่นดิค่ะ ไกลๆนั้นมองเห็นไหมคะ เรามาเก็บดอกนี้กันก่อนค่ะ โอ้โห อุ้ย ดอกแรกก็โดน โดนซะแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เหลือ นี่ค่ะทุกคน ดอกยังใช้ได้ค่ะ มาดูดอกใหญ่นะคะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย โอ้ รอดค่ะ เว้ย ทุกคนดูค่ะ อืม ตกใจหมดเลย แต่ตัดขาทิ้งค่ะ ดูค่ะ โอ้โดนแทะ ทุกคนไม่รอดค่ะ แต่เก็บไว้ตรงนี้นะ โอ้ย ได้แต่หมวกค่ะ ทุกคนไปดูดอกนู้นค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่ๆ นู้นอีก ตรงนู้นอีกดอกค่ะ เดี๋ยวมาเก็บดอกนี้กันก่อนค่ะทุกคน ทุกคนนี่ค่ะ เก็บดอกนี้กันก่อนค่ะ โอ้โห ดูค่ะ แต่โดน โดนแทะไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวตัดเอาแต่ดอกเนาะ นี่ค่ะ ดอกนี้ใช้ได้ค่ะ ดู บานเท่าหน้า เดี๋ยว มาดอกนี้กันต่อค่ะทุกคนนี่ เห็นไหมคะ นี่เลย โอ้โห จุดเยอะแต่ว่า โดนเจาะเหลือแต่ดอกค่ะ ทุกคนเหลือแต่ดอกให้เราค่ะ นู่นไปดูดอกนู้นนะคะทุกคน นี่ค่ะ อะไร นี่ค่ะทุกคน อือหือ อวบๆเลยจ้าดอกนี้ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห อวบมากค่ะ ทุกคนนัตตี้เห็นตรงนู้นค่ะ ไปดูกัน นี่ค่ะ โอ้โห ที่แอบอยู่ตรงนี้ นี่กลบค่ะ ไปต่อกันค่ะทุกคน เดินไปฝั่งนู้นค่ะ ทุกคนดูตรงนู้นค่ะ นี่ โอ้โหเฮ้ย อบๆจะรอดไหมเนี่ย โอ้ ทุกคน เสียใจอย่างแรงค่ะ โอ้ เก็บไว้ตรงนี้ค่ะ ไปดูข้างล่างค่ะ นัตตี้เห็นไกลๆนู่น ไปกันค่ะ โอ้ ตรงนี้ชันมากค่ะทุกคน ดู ลงเขาชันค่ะตรงนี้ ทุกคนเห็ดผึ้งแม่มดค่ะ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าดอกเดียวด้วยค่ะ สองดอก สามดอกค่ะทุกคน โอ้โห ใหญ่ๆ อวบๆดูค่ะ เท่าฝ่ามือค่ะทุกคน เก็บกันค่ะ อ๋อ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห แฝดผึ้งแม่มดค่ะ หรือเห็ดผึ้งเลือดค่ะทุกคน ใหญ่มาก ตัดขา นี่ค่ะ โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะทุกคน มาดูดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ สามดอก นี่ค่ะทุกคน โอ้โห เห็ดผึ้งแม่มดดูค่ะ ใหญ่เท่าหน้านัตตี้เลยค่ะทุกคน ดู ใหญ่มาก ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ทุกคน ตอนนี้นัตตี้ก็พาเดินมาอีก ฝั่งหนึ่งนะคะ อุ้ย ทุกคนเห็นไหมคะ ดอกเล็กๆ นู่นดีค่ะ ขาวๆ เห็นไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเก็บดอกนี้กันก่อนค่ะทุกคน โอ้โห ตัดขาค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดอกนี้ตะมุตะมิค่ะ เราไปดูดอกนู้นกันค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห ดูต้นไม่เหลือแล้วค่ะ แต่ดอกยังเหลือเราตัด หลบไปค่ะ นี่ค่ะ ดอกยังอ่อนอยู่ค่ะทุกคน ทุกคนนี่มาดูตรงนี้ โอ้โห โอ้ย โดนเจาะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราตัดทิ้งนะ เอาแต่ดอกค่ะ อือหือ คนดอกยังดีอยู่ค่ะ แต่เก็บไว้ ไปตรงนู้นกันต่อเลยค่ะ นัตตี้เห็น เห็ด ทุกคนนู่นเห็นไหมคะ โอ้นี่เกือบ เกือบโดนเหยียบค่ะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บดอกนี้กันก่อน นี่ค่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห ทุกคน เราต้องตัดทิ้งค่ะ โอ้ช่วงนี้ แมงเยอะจริงๆค่ะทุกคน โอ้โหยังเหลือให้เราค่ะ นี่ค่ะ ไปดอกนู้นกันต่อค่ะทุกคน นี่ค่ะ นู้นนี่ค่ะทุกคน ทุกคนนี่ค่ะ โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้ค่ะวันนี้ ทุกคนดูค่ะ ตัดขา โอ้โห ดอกนี้อวบๆค่ะ อือหือ นี่ค่ะ ทุกคน ไปไปดอกนู้นกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน มาดูดอกนี้ นี่ โอ้โห ขุมทรัพย์หลังบ้านดีๆนี่เองค่ะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนมาดูดอกนี้ดอกนึงค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห ตะมุตะมิค่ะ กลมๆ นี่ค่ะทุกคน วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ ขนาดฝนไม่ตกนะคะ อือหือ ดูค่ะ ขาวจั๊วะค่ะ นี่จ้ะทุกคน ตรงนี้เราก็ได้ โอ้โห เยอะมาก ไปตรงไหนก็มีแต่เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน ไปตรงนู้นต่อค่ะ ทุกคนนัตตี้มองไม่เห็นค่ะ นี่แอบไปตรงนี้ โอ้โห โอ้ นี่ค่ะ อือหือ มาตัดขาค่ะ โอ้ย เยอะจริงๆค่ะทุกคน เยอะจริงๆแต่ก็โดน <laughs> โดนเจาะ จบค่ะ นี่ค่ะทุกคนได้มาเพิ่มสองดอก ไปกันต่อค่ะฝั่งนู้น นี่ค่ะ ทุกคน โอ้โห นี่ บังขนาดนี้จะเห็นไหมเนี่ย ถ้าตาไม่ดีจริงนะ ดูค่ะ โอ้โห ร่วงค่ะ ถ้าจะไม่รอด <laughs> โอ้ทุกคน เดี๋ยวตัดเอาแต่ดอกทุกคน เธอโดนเจาะ อู้ เดี๋ยวปาดให้ดูค่ะ <laughs> ไม่เหลือค่ะ ตัวดอกยัง นี่ค่ะ <laughs> ได้แต่ดอก โห นี่ไปตรงนู้นกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็ดของเรา อืมใส่ตะกร้าค่ะ โอ้โห วันนี้เยอะจริงๆค่ะทุกคน ทุกคนมาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหไม่เหลือจ้าเก็บไปก่อน ทุกคน เห็นไหม โอ้ขาวจั๊วะค่ะทุกคน โหเธอนอนพร้อมกับตัวทาก โอ้โห นี่ ทุกคนอันนี้ อือหือ วันนี้ สนุกมากๆค่ะทุกคนเห็ดผึ้งหวาน เยอะมากๆค่ะดูค่ะโหเท่าฝ่ามือเลยค่ะ โอ้โห ลบแล้วค่ะ นี่ เราก็ไปกันต่อค่ะ นี่ทุกคนนัตตี้จะพาเดินข้ามไปดูฝั่งนู้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน โอ้โหทุกคนเห็นไหมคะ นู่นค่ะ เห็ดผึ้งหวานอันนี้น่าจะเป็น อุ้ย ไม่แน่ใจนะคะใช่เห็ดไข่มุกหรือไม่แต่นัตตี้ไม่เก็บนะคะเพราะว่ามีแฝดค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน อุ้ยมาดูตรงนี้ค่ะ ดู เก็บตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ ดอกนี้กันต่อเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนัตตี้ไปตัดขาทีหลังนะอุ้ยกลิ้ง หลบค่ะ ทุกคน นู่นนี่ค่ะ เราไปดู โอ้ใหญ่มากค่ะทุกคนดูค่ะ อือหืออุบอวบจ้า ตัดขาค่ะทุกคน ทุกคนขาขาวจั๊วะเลยค่ะ ดูอือหือ นี่ อุ้ย อุบอวบจ้าไปกันต่อค่ะ ทุกคนนู่นค่ะ เจออีกสองดอกค่ะอุบอวบ โอ้โห นี่ค่ะทุกคน เก็บดอกนี้กันก่อนค่ะ โอ้ อวบมากค่ะ อืม ดอกนี้ต่อ อือหือ <laughs> ทุกคนดอกนี้อ๋อ โดนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะปาดเอาแต่หมวกนะ นี่ นี่จ้า เติมอีกสองดอก อืม นี่ค่ะทุกคน วันนี้นัตตี้ก็ได้เห็ดพอแกงแล้วนะคะ <laughs> ดูค่ะ อุ้ย ไม่อยากโชว์ค่ะเยอะ <laughs> นี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัตตี้มาตลอดค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชิซี่